สวัสดีครับคุณผู้ชมก็วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วในสวนยางนะครับ ก็วันนี้เรามาเก็บส้มเอไม่ใช่เก็บส้มเก็บยางขายนะครับเก็บยางรอบสุดท้ายของปี หกห้านะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวา เดี๋ยวผม จะมาทำคลิปให้ดูว่า อ่าราคายางส่งท้ายปีจะได้ราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ผมจะได้น้ำหนักเท่าไหร่ ใน ยาง ผมบอกผิดนะครับเมื่อคลิปที่แล้วที่ที่ที่ลงไปว่าหกมีดนะที่จริงมันเป็นเก้ามีด ผมนับผิดนะครับผมขออภัย ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ยางเก้ามีดกับ อ่ารอบสุดท้ายของปีจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ดูกันเลย นี่ครับ นี่ก็สองถ้วยเต็มนะครับนี่ ดูขาว ขาวสวยครับข้างล่าง นี่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเก็บยางกันเลย มาครับเดี๋ยวเราไป มาเก็บยางกันเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูถ้วยที่ผมไม่ได้งัดนะครับว่ายางจะมีน้ำเลี้ยงมากหรือเปล่านะฮะ ก็จะให้ดูกัน ไอ้ถ้วยที่งัดแล้วจะไม่นับนะครับ อย่างถ้วยนี้ครับอันนี้ไม่ได้งัดนะอันนี้กรีดลงใหม่อันนี้สองมีด เดี๋ยวดูว่าน้ำเลี้ยงจะเยอะหรือเปล่าครับ นี่ครับน้ำเลี้ยง มีประมาณนี้ น้ำเลี้ยงออกไม่เยอะนะครับเพราะว่าไม่ได้กรีดเบียดมากนะครับ อันนี้ไม่นับ <laughs> อันนี้เพราะว่าเรางัด น้ำเลี้ยงที่รอบแรกมันก็จะออกไปแล้วนะครับ ยางรอบนี้น่าจะเยอะอยู่นะครับผมกะ ประมาณห้าร้อยอัพ เกือบเกือบหกร้อยนะครับ เพราะว่ากรีด เก้ามีด ตั้งแต่วันที่ สิบสองธันวานะครับที่ขายรอบล่าสุด อันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาละ นี่ครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้กัน น้ำเลี้ยงจะเยอะหรือเปล่า งัดให้ดูเลยครับ นี่ น้ำเลี้ยงน้อยนะครับ เพราะเรากรีดไม่เบียด แต่ยางออกดีอยู่แล้วหน้าหนาวครับไม่ต้องไปเบียดมากครับ ส่วนนี้ต้นตายนึ่งนะครับ เก็บหมดรอบนี้ล้างสต็อก ก็เดี๋ยวผม ขอเก็บยางก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันช่วง ท้ายๆคลิปนะครับตอนที่เราจะไปขายกัน ไม่รู้ว่าที่ร้าน จะถ่ายได้หรือเปล่านะวันนี้ แต่ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนช่างตอนอะไรนะครับ ไอ้ถ้วยนี้น้ำเลี้ยงเยอะนะครับ ตอนนี้เป็นต้นตายนึ่งที่ฟื้นนะครับ ต้นที่ผมกรีดต้นนี้ ไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเอายางไปใส่รถกัน ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เอายางขึ้นรถเสร็จแล้วนะครับนี่ ก็ได้สิบเก้าตะกร้านะครับ รอบนี้ได้เยอะ เพราะว่าผมกรีดสองอาทิตย์นะครับ สองอาทิตย์สามอาทิตย์ นี่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอ ที่ลานยางครับผม ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับพอดีว่าที่ลานเมื่อกี้ อย่างที่ผมถ่ายวิวให้ดูนะครับว่า อ่าคนเยอะมากนะครับผมก็ไม่สะดวกที่จะถ่ายคลิปที่นั่นนะครับแล้วก็คนเยอะด้วย มัน ฉุกละหุกนะครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายอ่า ตอนขายยางให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูบินกันเลย ราคาที่ผมได้ก็สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับนี่ นี่ครับ ก็ได้ได้มาเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลนะครับหัก อ่าน้ำหนักตะกร้าไปสี่สิบแปด ก็เหลือหกร้อยเก้าสิบสามนะครับ ก็ได้เงินอยู่หมื่นนิดๆนะครับหมื่นสองพันกว่าบาท ก็นี่ก็เป็นราคาท้ายปีปีหกห้านะครับปีที่แล้ว ปีที่แล้วที่ขายมัน ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับท้ายปี ราคาดีกว่านี้ครับปีนี้ราคาลงอ่าเมื่อวันที่ ที่ผมขายล่าสุดประมาณที่สิบสองธันวานะครับ รอบที่ผ่านมาเนี่ย อยู่ที่สิบเก้าบาทห้าสิบตังค์นะครับ ได้บวกห้าสิบตังค์ก็เป็นยี่สิบนะครับ แต่ตอนนี้ราคาลงมาสองบาท สองสามบาทเลย สอง ตีไปสองบาทครับ ก็เหลือสิบเจ็ดบาท ทางของพี่ๆน้าๆที่รับชมคลิปเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกอ่าพูดคุยกันได้นะครับ ว่าแต่ละภาคราคาเท่าไหร่ อีสานเท่าไหร่ ภาคเหนือ แถวเชียงรายเชียงใหม่นะครับ เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมอยู่สุโขทัยนะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณนี้ ก็ที่อื่นก็น่าจะใกล้ๆกันนะครับ ก็คงจะไม่ไม่ห่างกันมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอ่าคลิปหน้าผมจะทำคลิปอะไรก็โปรดติดตามด้วยนะครับ ก็ใครที่รับชมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ถึงพัน sub ไวๆนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันด้วยอ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะถ้าคนที่เดินทางไปไหนก็ขอให้ขับขี่ระมัดระวังนะครับ ส่วนผมก็ปีใหม่ผมก็จะไปหาลูกสาวนะครับ ก็ใครที่ไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้สนุกนะครับ enjoy นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ